ไปไปอาบอะฝั่งไหนครับพี่
คอนโด
กำลัง
เครื่อง กลับรองเท้าอยู่ฝั่งนู้นนะ
เอาเอาเข้าไปบ้านก่อนก็ได้
เช็คทะเบียนยังชื่อมันวะ
ชื่อลูกพี่อะ
เช็คแจ้งหางแจ้งหายยังไม่ใช่ลักรถด้วยนะ
อ๋อ
รถรถของใคร
ของอาเขยครับ
ของอาเขย เองคนจังหวัดอะไรเนี่ย คนจังหวัดอะไร
กรุงเทพ
กรุงเทพครับ
เข้าทีละคนนะแก้ว
อาจจะมุดอะไร
เยอะ
นี่เข้ามานี่เข้ามามานี่
ฮะ ตรงนู้นแล้ว
โอ้
เข้าไปเข้าไป นี่ลึกลับเหลือเกินอ่ะ
ของเมื่อวาน
ฮะ
ของเมื่อวานที่ว่าจะมาเอา
ข้างล่าง ผมได้อยู่ดี
เท้าเองใช่ไหม
โอ้ยกออกมาเลยยกมาตั้งนี่ หน่วยลง
ถุงมือถุงมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวถุงมือด้วยถุงมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถุงมืออยู่นี่ครับ
เอาใส่มา
เอาใส่เลย
ใส่แล้วมา
ใส่ก่อน แล้วต้องยกไปให้เลย
อ่ะนั่งลง
นั่งลง อ๋อเองเองถามแล้วว่าว่าบ้านอ่า นายครับรู้แล้วนายเขามีความสุขเลยไหม ชี้เลยนะเองชี้เลยชี้
ใส่ป๊อปมาชี้นี่มองกล้องนี่
แล้วในนี้องค์ไหนที่มีที่มีราคา
ไม่มีครับ
ฮะอ่ะชี้เท้าร
องเท้าด้วย
มองกล้องเลยมองเลยมองเลย เออไป เอาใส่เท้าใส่เท้ากลับเลย
รองเท้าใส่เลย
ป้อมหานักติดเลย
เอาครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาหน้าจุด
เดี๋ยวจะข้ามพระ
เดี๋ยวแป๊บนึง
นั่งลงโอ้ยพาพุ่งกลับโอ้ถ่ายพุ่งพุ่งกลับผมด้วยเนี่ย เอาโถมา
อันนี้รอบสองเมื่อวานเมื่อวานคือรอบที่สองมาได้จุดนี้ แล้ววันนี้รอบสามเมื่อคืนไปได้พระเอ่อเนื้อเนื้อ เหมือนเนื้อทองคำมันจะไม่ใช่ทองคำอ่าไม่ใช่บอกรุ่น
แต่เราขึ้น เราขึ้นไปเราพิจารณาได้ว่ามันขายได้ใช่ไหมเราเพิ่งหยิบลงมา
อันนี้คือผมหยิบออกมาคือผมก็เอาลงเอาเอามาเลย
คือจะมาคัดจะมาคัดพวกไงขนมาก่อนแล้วจะมาคัดเพราะว่าทางเนี้ย รู้เรารู้แล้วว่ารุ่นไหนทันทันสร้างไม่สร้างหลวงพ่อสร้าง
เดียวครับ
ไอ้นั่นน่ะ
ไอ้นั่นเมื่อเมื่อตอนบ่ายครับ
บ่ายวันนี้อ๋อเมื่อวานวันนี้บ่ายนี้วันตรงนี้แล้วเจอตำรวจพอดี
ครับ
อ๋อแสดงว่าขนมาไว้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 ตรงนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็มาไว้ตรงนี้ส่วนหนึ่งวันนี้ก็จะกลับไปเอาตรงนี้มารวมนี่แล้วจะกลับอืม
มาแล้วมาเจอ
แล้วแล้วเราจะมาเอากลับตอนไหนตอนคืนเหรอ
อันนี้ผมตัดไม่เอากลับผมตัดทิ้งไปเลยครับ
คือคัดแล้วเราคัดแล้วใช่ไหม
โอเค จะทิ้งทิ้งแล้วไหม
อยู่ไอ้ที่แล้วที่อยู่ที่คอเนี่ยที่ขโมยมาป่ะ
อ๋ออันนี้เช่า
เข้ามาเหรอ
เอามา
หลวงพ่อจุ้ย
คือว่าเจอ อันนี้ เฮ้ยดอนเมืองมันมีเคสลักพระ
กล้องดิ
ชิงสูงมองกล้องนู้น
มองกล้องเลยก็ถ่ายนู่น
อ่า ไม่แน่นะในพื้นที่เราอ่ะเพราะไม่ทำแล้วทำแล้ว
เขาเปิดได้วะเดี๋ยวมันชี้ตรงตรงนู้นด้วยไง
แล้วก็ไปดูดูกล้องย้อนหลังถ้าเกิดมีรถคันนี้เกี่ยวข้องไอ้นี่แน่นอน
ไปดูขึ้นรถขึ้นรถ
ไปขึ้นรถเลย
ไป
เอาเอาจะรถมา
มอเตอร์ไซค์
จะรถมา
รถรถจะรถอยู่ไหน
จะรถมาใส่
ไปเจอที่โรงเจอที่โรงพัก
ดูยังมอไซค์มาใช่ไหม
แวะเลยแวะเลย เดี๋ยวต้องไปแวะด้วยแวะไปแวะที่กทบที่องค์พระเป็นไง
ไอ้นั่นเหรอ
จะเอาเสื้อไป
ไม่มาไงพี่เอามอไซค์มาเออเดี๋ยว
เอาวางเลย
ฮัลโหลครับ
อ่า แต่ไม่เคยติดคุกเลยใช่ไหม ตอนตอนนี้ทำทำอาชีพอะไร
ก็เพิ่งมาทำอยู่สอนขับรถยนต์ครับ
อ๋อเองเป็นเป็นครูสอนขับรถยนต์ด้วย
ผมอยู่ตรงอ่าข้างหน้าร้านครับ
อ๋อคอยรับติดต่อลูกค้า
ครับนอกจากนอกจากว่าถ้าเกิดมันไหนมี แบบลูกค้าเยอะ ผมถึงจะไปขับไปสอน
เขาไปสอนด้วยเขาให้เดือนเท่าไหร่ที่เนี่ย
เขาให้ผมเดือนละเจ็ดพัน
เลขสองลุงอยู่ลุงอยู่ที่บ้านเหรอ
ครับ
อ๋อก็กะว่าเอาเอามาก่อนหนึ่ง
อันนี้ผม ผมเอามาเพราะว่าแบบคือชอบเฉยเอาไว้ที่ร้านเพราะว่า เป็นความเชื่อเฉย
อืม โจแล้วโทรศัพท์เองอยู่ไหน
โทรศัพท์พี่เอาไป
เปิดดูเลยนะกำลังชาร์จ
อ่า เอาชี้ไหมเอาชี้ไหม
เจ๊เจ๊เงยหน้าอีกดิ
มองมอง